สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านผ่านไลฟ์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ แล้วก็งานที่ชื่อว่า Summer Play นะคะ แต่ตอนนี้เรามีเด็กน้อย 2 คนนะคะ ที่จะมาช่วยแนะนำงานให้เราค่ะ ขวามือน้องเดียน่านะคะ แล้วก็ซ้ายมือน้องหมีหยกค่ะ ตอนนี้ขอมอบหน้าที่ให้กับน้องทั้งสองเลยค่ะ
เราสองคนมาจากสโมสรเด็กช่างพูดค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดับร้อนกันค่ะ เพราะถ้าคิดถึงความสนุกในฤดูร้อน ก็ต้องชุ่มฉ่ำไปด้วยฤดูฝนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ที่งาน Summer Play ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา เชียงใหม่Airport ค่ะ
เพราะในงาน Summer Plays ทุกคนที่มาจะได้พบกับ Summer Splash Summer Flower และ Summer Camp ด้วยนะมีโยก
จริงเหรอพี่เดียนา ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากเข้าไปในงานแล้วค่ะ
ไปกันค่ะ
เดี๋ยวไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่
ได้ค่ะ
โอเคงั้นไปทางไหนก่อนดีผายมือ
ะ ทางนี้ค่ะ
โอเค ทางนู้นค่ะ คุณผู้ชมเริ่มเลย ไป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  ไปดูร้านแรกก่อนนะคะ น้องอยากดูร้านไหนแนะนำให้คุณผู้ชมได้เลย
ร้านนี้ค่ะ ชื่อว่าเชียงใหม่ Coffee Week ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ร้านนี้มีกาแฟนะครับ มีกาแฟต่างประเทศนะครับ หลาย ๆ ชนิดครับ แล้วก็มีกาแฟจากขุนช้างเคี่ยนนะครับผม
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
เพื่อนๆต้องมาซื้อกันนะคะ
ที่นี่ชื่อร้านว่าเชียงใหม่ Coffee Week ค่ะ
ชื่อร้านว่า เชียงใหม่คอฟ ฟี่วีคค่ะ
มีหยก
แวะอันนี้กันดีไหมคะ สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านนี้ชื่อว่า
ชื่อร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้าน The Attraction ครับ
ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อมีหลายสาขาครับผมถ้าสาขาหลักอยู่ที่สารภีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ร้านป้าป้าโคโค่ค่ะ
ร้านนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
รอบนี้กับเข้ากับทีมงานเนาะเราจะเอาเมนูเกี่ยวกับที่มันมีความสดชื่นก็จะเป็นพวก Virgin Mojito พวกโยเกิร์ตปั่นนมเปรี้ยวปั่นแล้วก็เมนูแบบ creamy หน่อยก็จะเป็นพวกนมฮอกไกโดเงี้ยครับทุกเมนูสามารถสั่งปั่นได้ฟรีครับผมไม่คิดเงินเพิ่ม
น่ากินมากเลยนะมีโยก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาเอานะ
เดี๋ยวไว้มาซื้อใหม่นะคะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
โอ้โหเด็กๆทำหน้าที่พิธีกรได้เต็มที่มากเลยอ่ะเด็กๆสำรวจแล้วอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม
กิน
อยากกิน
อยากกิน
โยเกิร์ตปั่นค่ะ
วันนี้อยากกินโยเกิร์ตปั่นและเดียน่าล่ะลูก
โยเกิร์ตปั่น อยากกินโยเกิร์ตปั่นกันค่ะ
ทั้งสองคนอยากกินโยเกิร์ตปั่นแล้วก็พี่ร้านโยเกิร์ตปั่นเนี่ยเขาสัญญาว่าเดี๋ยวให้กลับมาเอานะคะภาพรวมของจุดนี้ก็คือ Summer Splash ซึ่งก็จะมีขนมของหวานมากมายรวมถึงเครื่องดื่มด้วยนะคะก็อยากชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวกันเยอะๆงานมีวันนี้จนถึงวันที่ใครจำได้บ้าง
23 มิถุนายนค่ะ
ถูกต้องมีถึงวันที่ 23 มิถุนายนใช่ไหมลูกและไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนอื่น ซูมซิซูม ไปไหนเอ่ย
ไป
โซน
ไปตรง
ทาง
ถัดไปนู่นอ่ะเดินผ่าน
โน้น
นู้นเลยค่ะ
กล้องไปเลยวิ่ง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 
จ้าเอ๋
ต่อกับโซนที่แล้วนะคะโซนนี้มีชื่อว่าอะไรลูก
ตอนนี้มีชื่อว่า
ว่า
Summer Flower ค่ะ
Summer Flower ค่ะ
เอาอีกที่ Summer
Flower
ใช่ค่ะเป็นโซนที่เห็นถึงความสดใสของดอกไม้ในฤดูร้อนแต่ว่าตอนนี้เรากำลังโอบล้อมด้วยฤดูฝนไปดูกันว่ามีดอกไม้อะไรบ้างโอเค
Flower
ใครจะพาไปก่อน
ไปดูกันค่ะ
เย้ ก้องก้องก้อง <laughs> เด็กๆสนุกมากค่ะเพราะว่ามีดอกไม้สดชื่นเยอะแยะเลยเดี๋ยวขอคุยกับพี่ร้านนี้นิดนึงเชิญค่ะเชิญค่ะ เอาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อเอกะพาวเวอร์นะครับเป็นฟาร์ม
ชี้ชี้ชี้
มีดอกไม้สีสันสวยงามมากเลยนะมีโยก
ใช่ครับ
ใช่
มีหยกชอบดอกไม้ไหนลองหยิบให้กล้องดูหน่อยสิลูก
นี่ค่ะ
ไหนหยิบมาได้เลยไม่เป็นไรหยิบได้สองมือเลยยกขึ้นมาเลยลูก
หยิบได้เลยค่ะ
นี่ช่วย
อยาก
มีหลายสีมากเลยนะคะ
รู้สึกสดชื่นไหมลูกมาอยู่แถวเนี้ย
สดชื่นมากเลยค่ะ
สดชื่นมากเลยค่ะ
ชวนเพื่อนๆมาหน่อย
เพื่อนๆสามารถมาซื้อดอกไม้ได้นะคะ
มาซื้อกัน
ได้เลยมีหลายราคาพาไปดูได้ให้คุณพี่แนะนำด้านนี้พาเด็กๆมา แล้ว นี่ กุหลาบชื่อว่ากุหลาบอะไรนะลูกเนี่ย
กุหลาบนางฟ้า
เอาให้พี่ก้องดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงหยิบมาเลยลูก โอ้โห
นี่ค่ะ
ชวนเพื่อนๆเลยค่ะกุหลาบนางฟ้า
สี สวยมากเลยนะคะนี่ชื่อว่ากุหลาบนางฟ้าค่ะ
มีสีอะไรอีกนอกจากสีชมพู
มี
มีสีม่วงค่ะ
สี ม่วงด้วยค่ะ
นี่ก็คือสีม่วงค่ะ
แอคสวยๆราคาเท่าไหร่นะคะบอกพี่กล้องไปสิ
80 บาทค่ะ
80 บาทค่ะ
ขอบคุณมาก
นะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ไปกันต่อเลยค่ะ
ไปต่อไปต่อถอยถอยถอย ตอนนี้เรามีอยู่สองมุมให้คุณพ่อดูฝั่งนู้น ร้านชื่ออะไรนะลูก อยู่บ้านสตู
อยู่บ้าน
อยู่
ดิโอ
สตูดิโอ
บ้านสตูดิโอค่ะ
อ่ะ นิดนึงอ่ะฝั่งนี้มาอยู่บ้าน โอ้โห คุณผู้ชมคะมีคนสนใจอยู่บ้านสตูดิโอเยอะมาก มีเบเกอรี่อร่อยอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเนาะ
น่ากินมากเลยค่ะ
โอ้ยสวัสดีพี่เขาก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ใครเคยไปอยู่บ้านสตูดิโอบ้าง จริงเหรอเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าเป็นยังไงตอนที่ไปเที่ยวที่นั่น
มีสไลเดอร์ยักษ์ด้วยค่ะ
ใหญ่เท่าไหนสไลเดอร์ เดียน่าเคยไปไหม
<laughs>
ไม่เคยไป
ไม่เคยใช่ไหม เอาล่ะพี่เขามีสไลเดอร์มีน้ำตกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีน้ำตก มีแทมโพลีนให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญมีอะไรอร่อยอร่อยด้วย
ขนม
โอเค
ขนมน่ากินมากเลยนะมีหยก
น่ากิน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาซื้อไหมอ่ะ เนอะเราติดค้างหลายร้านแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งร้านนี้เด็กๆก็ไม่ควรพลาดใช่อันนี้อันละเท่าไหร่คะพี่จ๋า
ได้ค่ะ
อันละ50 บาทค่ะ
ชอบอันไหนลูกชอบอันไหน
ชอบอันนี้
ชอบอันนี
อ๋อเหรอ้ นี่เราเพิ่งชอบมัชเมลโล่ garlic bread ก็อร่อยให้พ่อดู
โอ้น่ากินมากเลย
แต่ถ้าเด็กๆพี่จะแนะนำเป็นข้าวโพดเบคอนนะคะ
ว้าว
อร่อยนะคะ
อร่อยมาก
น่ากินหมดทุกอย่างเลยเนาะมีหยก
น่ากินบอกคุณผู้ชมซิว่าจะต้องซื้อกลับบ้านนะคะบอกเลย
ใช่
เพื่อนๆต้องมาซื้อนะคะ
ต้องมาซื้อนะคะ
เพราะว่า ร้านนี้เนี่ย
ร้านนี้
น่ากินแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ อ้าวรักเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ
อ้าวรัก ก็มาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันไง
โห
ดอกทานตะวันจริงด้วยนะ
ดอกทานตะวันสวยมากเลยอะ
ใช่
กลิ่นหอมมากด้วย
ใช่
แล้วเธอมาถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่งั้นเรามาถ่ายรูปด้วยกันไหม
ถ่ายรูปด้วยกันไหม มา เพื่อนๆสามารถมาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันได้นะคะ
กะทิอันนี้โซนอะไรเหรอ อ๋อ เป็นโซน mini playground มีสไลเดอร์ให้ขึ้นแล้วก็มีบอร์ดไฟด้วยน่ะ
โอ้ น่าเล่นมากเลยเนาะ
ใช่
ใครที่ชอบเล่นทรายนะคะ สามารถมาเล่นที่นี่ได้เลยค่ะ พี่ฟางที่นี่คือโซนอะไรหรอ
ที่นี่คือโซน Summer Camp จะชวนเพื่อนๆ มาเช็คอินกลางทุ่งดอกตะวันสุดชิค
ว้าว หนูไม่กินน้ำ อ้าว มังกร
ตะลุยเห็ดผืนป่าแอฟริกา ได้ถ่ายรูปกับเสือชีต้าเหมือนจริงด้วยค่ะ
ความใกล้ชิดกับสัตว์แปลกประหลาดนานาชนิดชอบมากเลยครับ
สวัสดีครับ ที่นี่มีสัตว์มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูงูตัวหนึ่งครับ ตามมาเลย งูตัวนี้ชื่อว่า Mexican Black King Snake นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกิ้งก่า Chameleon Veil นะครับ อยู่ตรงนี้เลย นี่ครับมันพรางตาได้ยาก
มันพรางตาได้ยากมากเลยครับ
มันอยู่ตรงนี้ครับ ที่นี่ยังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเต่า กิ้งก่า เยอะแยะไปหมดเลยครับ ถ้ามาที่นี่ผมบอกเลยครับว่า เจ๋งแน่นอนครับ
ทั้งหมดนี้ก็คืองานของ Summer Place ค่ะ
จัดที่ชั้น G ศูนย์การค้า CentralPlaza Chiangmai Airport ค่ะ
เพื่อนๆต้องมากันนะคะ เพราะถ้าคิดถึงความสนุกในฤดูร้อน ก็ต้องชุ่มฉ่ำไปด้วยฤดูฝนที่นี่ค่ะ
มากันได้ตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน ถึงวันที่ 23 มิถุนายนนี้ค่ะ แล้วพบกันนะคะบ๊ายบาย
แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย